สวัสดีต๋อนเจ๊าครับ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้นะครับ เมื่อเจ๊านี่ 8 โมงป๋ายหน้อยนึ่ง จะ 9 โมงแล้วครับ หมอกเริ่มจ๋างไปละ ต๋อนนี้เจ๊านี้นะครับ จะปาป้อแม่ปี้น้อง มาเลาะ มาแอ่วตางไฮ่ตางสวน ของปี้น้องจาวบ้าน ตางบ้านสะเนาะ ตึ๊ดบ้านสะ ริมสองแม่น้ำยมครับ ว่าเปิ้นเยียะก๋านเกษตรหยังพ่อง เปิ้นปลูกหยังพ่อง วิถีชีวิตเปิ้นเป๋นจาใดนะครับ อันนี้จาวบ้านจาวสวนเปิ้นก่ำลังมาครับ ก่ำลังขับรถมาสวน มาเจ๊ามาจี่ อันนี้ครับ ตรงหน้านี่เป๋นสวนมะน้ำแก้ว หรือสวนฟักทองเนาะ เขาก็จะนิยมปลูกกั๋นหลาย นี่แม่นเบิดครับนี่ เขาห่ออันถุงพลาสติกเรียบร้อยเบิด ขอโต้ษปี้น้องหลายๆ เด้อครับ บางคนก็มีกำถามมา ว่าเป๋นหยังคือบ่เว้าเมือง เป๋นหยังบ่อู้เมือง เป๋นหยังต้องอู้อีสาน มาเหนือต้องอู้เหนือ มันก็อยู่ตี้สถานก๋ารณ์ครับปี้น้อง บางทีผมนี่คนเหนือแต่เกิดเลยครับ ใหญ่นี่ เกิดนี่ใหญ่นี่เลยครับ แต่ผมเป๋นเขยตางอีสานเนาะ ผมก็ต้องอู้อีสานได้ เป๋นเรื่องปกติครับ ถ้าผมไปอีสานผมก็ต้องอู้อีสาน เพราะว่าบ่มีคนเมืองเลย แต่เวลาผมถ่ายคลิปเจี้ยปี้น้อง ผมก็อยากหื้อปี้น้องตางอีสานเปิ้นฟังภาษาเข้าใจ๋พ่องเนาะ บางคนก็อาจจะบ่ฟังภาษาเหนือบ่ค่อยฮู้เรื่อง แล้วก็สลับกับภาษาเหนือตวย ภาษาอีสานตวยอะครับ เพราะว่า FC ก็มีอยู่หลายตี้หลายตางเนาะ บางคนก็อยู่ต่างประเทศ สวัสดีปี้น้องตางปู๊นละครับ อันตางญี่ปุ่น ตางอเมริกาครับ ทักทายมาหลายคนแล้ว ปี้น้องตางอีสาน ปี้น้องตางเหนือเนาะ ปี้น้องตางอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย บางคนก็เริ่มกลับบ้านกั๋นแล้วครับ รถก็หลายหลายขับรถมา ปะ เดี๋ยวผมจะปาปี้น้องไปแอ่วตางไฮ่ตางสวน ไปทักทายกับชาวบ้านเปิ้น ถ้าปะเปิ้นก็จะอู้กับเปิ้น คุยกับเปิ้นเนาะ ไปกั๋นเลยครับ อันนี้เป๋นตูบครับ ตูบหรือห้างโต้ง บางคนเปิ้นก็ฮ้องห้างเนาะ ห้างโต้ง ตูบอีกครับ เปิ้นเอาเฟียงเอาหยังมาเนี่ยมาปูก๋านเกษตรเปิ้น ตังลุ่มกะ ไอ้เขียวหางดอกครับ เฒ่าละ เขียวหางดอกผักกาดจ้อน <laughs> ช่วงนี้กิ๋นแต่ผักกาดจ้อนครับ เออ ลืมบอกไปเด้อครับ อันนี้เป๋นสวนถั่วแระเด้อปี้น้อง สวนถั่วแระ ถั่วแระนี่ราคาดีกว่าพืชพันธุ์ทุกอย่างเลยครับ แต่ก๋านดูแลอาจจะยากหน่อย เจ้าไฮ่เจ้าสวนเปิ้นมาละ รถรุ่นนี้ยังมีอยู่ก็เนี่ย มาสด้าคันน้อยๆนะ <laughs> ได้บรรยากาศขนาดครับตอนนี้นะ เพราะว่าอากาศเย็นๆสบายๆเนี่ย ห้างโต้งมันก็มีอันห้องน้ำห้องต้าเรียบร้อย มีตี้อยู่ตี้นอนเรียบร้อยครับ เหมือนคล้ายๆกับบ้าน เพราะว่าปี้น้องตางบ้านสะ เวลาเปิ้นมา เปิ้นมาไก๋เนาะ เปิ้นก็ต้องมาอยู่มาพักอยู่ตังเนี้ยครับ เนี่ยเหมือนบ้านแบบบ้านหลังๆ นึ่งเลย โอ้ สวนมะน้ำแก้ว <laughs> ได้หยังมาละป้อนะ หลัวล่ะ เออ นี่นะครับ ปลูกสวนมะน้ำแก้วครับ อันนี้ก็หมากถั่วฝักยาวเนาะ เป๋นงามขนาดฝักยาวนะ สวนข้าวโพด อันนี้เนี่ยบ่มีตี้นอนพักมาได้ เปิ้นอาจจะบ่ได้นอนครับ โอ้ บรรยากาศตึงดีครับปี้น้อง ต๋อนเจ๊าวันนั้นผมมาเตื้อแล้ว มาแมลง มาแมลงบรรยากาศมันก็แหมรูปแบบนึ่ง นี่เนาะ โอ้ นี่เม่หมดแล้วนี่ ลุหมดละ ผมว่าอันห้างตั๋วนี้นะ ตูบหลังเนี่ย บรรยากาศมันคือตางอีสานปี้น้อง คือๆ เลยครับ มีต้นบักขนุน ต้นบักมี่เนาะ แล้วก็มีฟางนี่ มีห้างอยู่ครับ โอ้ เจ้าไฮ่เจ้าสวนลงตางกำลังสวนหมดแล้ว นี่สวนผักกาดเขาเก็บแล้วนี่ เก็บเรียบร้อยหมดแล้ว ตางปู๊นก็หลังนึ่ง เป๋นบ้าน เปิ้นก็แป๋งดีเนาะ มีฮั้วเรียบร้อยหมด ฮั้วกั้นเรียบร้อยหมดนะครับ เพราะบางคนเปิ้นมาอยู่มากิ๋นนี่เลย เวลาหน้าไฮ่หน้าสวนตี้นะ หน้าเนี่ย หน้าหนาวเนี่ย เปิ้นจะมาอยู่ไฮ่อยู่สวน ป๊าดโธ่พี่น้อง สุดยอดบรรยากาศอีหลี สิ่งตี้อยู่ตรงหน้าเฮานี่ มันอาจสิบ่มีราคาแพง แต่ว่ามันก็ มันมีเสน่ห์ของมันในโตนะพี่น้อง เบิ่งบ้านหลังนี้เต๊อะ หลังนี้ก็มีครบทุกอย่างครับ ห้องน้ำห้องท่าก็มีเบิด หม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอน อุปกรณ์ครัว อาหารการกินครบ หลังนี้อีก เห็นบ่ มันได้บรรยากาศสุดๆ เลยครับนี่ สวนบ่าฟักทอง อันนี้เขาเก็บเบิดแล้ว เก็บหมดแล้วนี่ เก็บหมดแล้วครับ อันนี้มันเฒ่าแล้วก็เขาเก็บหน่วยหมดแล้ว โอ้ นั่นเขาเนี่ยนะ สกีผักกาดกั๋นนะ โอ้ เปิ้นเก็บปันถั่วแหละพี่น้อง มาผ่อสักกำเหรอ เออ มาจังหวะดีพอดี เปิ้นเก็บถั่วแระกั๋น อันนี้ถั่วแระเหรอครับนี่ เปิ้นเยียะสวนถั่วแระครับ โอ้ คนงานหลายเนาะนี่เนาะ เฮาจะลงตางใดนี่ ต้องมาย่างตางปุ้นนะ วันนี้มารับจ้างกั๋นเนาะ อ๋อ วันเต้าใดนะเดียว วัน 250 ขอบคุณแล้ว โอ้ ขยันขันแข็งกันขนาด เนี่ยครับ เปิ้นก็เตรียมในถุงข้าวห้อยเต็มห้างเลยพี่น้อง ถุงข้าวถุงน้ำ ห้อยเต็มห้างเลย เต็มตูบ มาตอนมาก็นั่งกิ๋นข้าวจุกั๋นอยู่เนี่ย มาผ่อตังเพก่อนครับ โอ้ มะยมบ่มีหน่วยเนาะ มะยมบ่เถิงหน้ามันเตื้อ ข่าก็มาปลูกเพ่ นี่ก็ใจ๊เครื่องตัดเนาะ โอ้ บ่าเดี่ยว ตังปุ้นเปิ้นก็สาวใบครับ มีแผนกสาวใบก่อนเป๋นหน้าเป๋นหน้าไป แล้วก็มีแหมแผนกนึ่งแผนกตัด ตัดแล้วแหมแผนกนึ่งก็แผนกเก็บก๋องเยียะครับ เก็บก๋อง เก็บก๋อง แหมแผนกนึ่งก็ขนใส่รถ อันนี้สวนป้อกะ
ครับ
โอ้
นี่ถ่ายวิดีโอไปยังครับนี่
ถ่ายรีวิวลงยูทูบครับ
ฮะ
ถ่ายวิถีชีวิตบ้านเฮานี่ละ บ่หันจะเตื้อสวนถั่วแระ ปี๋นี้เยียะหลายครับ
โอ้ยครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวรถอย่าถอยเด้อ
โอ้ ครับ ครับ อันนี้แผนกเก็บเหรอครับนี่
ฮะ
แผนกเก็บเหรอครับ
เจ้า แผนกเก็บ แผนกตัดมีหมด
<laughs> เอารถเปิ้นถอยก่อน โอ้ รถ 10 ล้อ หกล้อมาเลยเนี่ย ระวังรถเด้อ แผนกสาวใบ แผนกเก็บ ถ้าเป๋นแห้งอะ โม่ขายโลกี่บาทครับเนี่ย
ประกัน 67 กะ
67 แหละ เป๋นเม็ดแห้งๆ เลยเหรอครับ
เม็ดแห้งคัดเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอ้ 67 บาท ราคาประกันพร้อม โอ้ อั้นก็ดีกะเนาะ อยากได้หลายก็เยียะหลายๆ เนาะ แต่ก๋านดูแลก็ยากหน้อย นี่น้องมันมารับจ้างนี่ เสาร์อาทิตย์ เอาสตางค์ เอาตังค์ไปโรงเรียน สมัยก่อนผมก็มารับจ้างตี้เนี่ย แต่ว่าไปรอดข้าวโพดบ่ได้เก็บ ถั่วแระจะเปิ้น มาสุดนี่ครับ สุดทางคอนกรีตจะเป็นทางนี้ละ นี่ แผนกเลาะใบครับพี่น้อง ผ่อกำเฮาบ่ได้เข้าไป เพราะว่ามันเกิบเปิ้นพี่น้อง เฮาผ่อทางนอกเอาก็ได้เนี่ย แผนกสาวใบ สาวใบเปิ้นจะเอาใบออกเจียะ แล้วก็เหลือแต่หน่วยมัน แล้วก็มีแผนกตัด แผนกตัดแล้วก็แผนกขนใส่รถ เอาไปตาก ตากแล้วไปโม่กำกับโม่ไปขายพี่น้อง มาโละตังเพต่อครับ ป๊าด สวนเปิ้นก็คนหลายขนาด นี่ ตูบที่นี่เนาะ แต่ว่าหน้าหนาวถ้าบ่ต้อมแน่นอนบ่ได้เลยพี่น้องนี่ หน้าฮ้อนนี่สบายมาก <laughs> หน้าฮ้อน ฮ้อนแต๊ๆ ลมฮ้อนเข้ามาทางเหนือนะ ป๊าดโธ่ เปิ้นเยียะกั๋นแต๊แล้วแถวนี้เนาะ เยียะแต๊ๆ ละ ของแต๊เลยเนี่ย ปลูกถั่วแระกั๋นหลายครับแถวนี้นะ ลงนี่ตึงลงอะ ปลูกถั่วแระกั๋นนี่ คนงานคนจ้างวะนั่น เปิ้นนี่เยียะกั๋นแต๊อะ ผ่อแผนกเปิ้นนั้นเจียเฟียงผ่อลอ มันมีหลายแผนกพี่น้อง หมากแก้วผ่อลอ เนี่ย พี่น้องชมบรรยากาศไปที่เนี่ยครับ สองข้างตาง เขียวหางดอกเฒ่าแล้วนี่ ผักกาดจ้อน จ้อนหมดละตอนนี้ เนี่ยเปิ้นก็นอนจะเนี่ยครับนี่ อยู่จะเนี่ย เต็นท์มากาง มาเฝ้าไฮ่เฝ้าสวนนี่ครับ สมัยแต่ก่อนน้อยๆ ผมก็เคยอยู่มานอนฝางนะ ฝางยา ฝางนั่นฝางนี่ สมัยก่อนบ้านเมืองโป๋งเปิ้นเยียะยาโลด ก็มาแป๋งฝางอยู่ตี้สวนเปิ้นอยู่ไก๋เนาะ แคมน้ำเนี่ย เปิ้นก็มาเยียะฝางยา แป๋งฝางยาไว้ เดี๋ยวเข้าไปผ่ออันเปิ้นอันตากถั่วแระสักกำก่อน นี่ครับ วิธีเปิ้นเยียะถั่วแระครับพี่น้อง อันนี้เปิ้นก็เอาฟางมาปู เฟียงมาปู ปูแล้วก็ต้องตากแหมกำเนาะ ตากกี่วันนะป้อนี่ กว่าจะได้โม่นี่
โอ้ ปู้นเนาะ จนแห้งก็ป่ายจะนั่น
4-5 วันปู้นล่ะ ฮะ 4-5 วันปู้นเนาะ
แล้ว 2 ติ๊ดปู้นเนาะ
2 ติ๊ดปู้นนะ กว่าจะได้นี่นะ นั่นแหละ ปะโธ่
นั่งมานั่งเอ่ย
พื้นแหม
มาพื้นแหม
พื้นขึ้นมานี่นะ
โอ้
ราคามันถูกเหียเนี่ย
แห้งต้องแห้งเป๋นสีจี้นี่แหละ เรื่องสีน้ำตาลจี้เนาะ
ถ้ามันแห้งจังเลย ถ้ามันพื้นแล้วก็มันแตก แตกลงในนั้นน่ะ
แล้วก็รถเขาย่ำเหรอครับ
ย่ำกะ
อ๋อ หรือว่าเอาใช้เครื่องโม่เอา
เออ รถย่ำ
รถย่ำเอาเลย
รถไถตามเขาเนี่ย
แล้วก็คนเคลียร์เอาหำกำเนาะ
เคลียร์หำกำ
เม็ดมันก็ไปร่อนแหม
โอ้ โห หลายขั้นตอนขนาด
โม่กำ เอาเพียงโม่
วันนั้นถามเปิ้นว่าอันเนี้ย หญ้ามันถั่วแระนี่
ร่อนแล้วก็โม่แหม
นี่ป้อเปิ้นขนมาละ มาตา
ฮะ
<laughs> โอ้
ของแต๊เนาะ
ของแต๊เนาะ จ้างหลายก่อครับนี่
หลายก่ะ วัน 500 ก็นี่แหละ
วันหนึ่งนะ
เออ
ปาดโธ่
เอาตังค์มาให้ดู เบิกลงหน้าเลย
เนาะ ป้อเลี้ยงสวนถั่วแระนะ ปีนี้หลายเนาะ หลายไร่อยู่เนาะ แม่นตึงนั้น
ปุ้น ปุ้นเจ้า
แล้วปุ้นแหมเจ้านึ่ง ครับ โอ้ คนละเจ้าเหรอครับกั๋น
ของผมนี่ตึกแหน่ ที่เตียงนั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ทำแล้วมันใส่ลวด กำเดียวเต็มก็บ่เต็มเลย ร่อนรอบสอง
กี่ไร่นะป้อนี่ ป้อ
5 ไร่
5 ไร่เนี่ย ก้าเงินเต้าใด ถ้าได้
3 ล้าน
ป๊าด <laughs> 3 ล้าน
5 ไร่ก็แสนปลาย
แสนปลาย
ก็มันต๋ายไว้เนาะ
โอ้ 5 ไร่แสนปลาย
แม่พ่อ วางต้นเนาะ มีนี่
ถ้าเปรียบเทียบกับข้าวโพดกับพืชชนิดอื่น คือถั่วแระดีกว่าแหละป้อ
ดี
ดีกว่าเนาะ ราคาดีกว่า
แระได้ดี แต่มันย่อย
มันย่อยเนาะ
เอาไปคัดบ้านวัด ถึงว่าที่เฮาพื้นแหมยังมีสองติด
ครับ
พื้นก็น่ะ เดี๋ยวรถมานี่แหม เก็บ ไปบ้าน
หลายขั้นตอนเนาะ
คัดแหม
ไปคัดบ้านเปิ้นแหม มันง่วง
<laughs>
ไอ้ปากอ้า
อ๋อ
หลายอย่าง แต่ราคา <laughs> ถูกอยู่
โลเต้าใดอะครับ
ฮะ
โลเต้าใดอะ
60 ปลาย
60 ปลายล่ะ ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ
ปลาย 60 ปลายอะ
ขายเป็นเม็ดโล 60 ปลาย
เอาละครับ ถึงแล้ว
มาผ่อมันต้องเก็บทุกเม็ด เอาไปตาก ป้อเกยผ่อของช่องผมก่อ วันนั้นผมเกยผ่อช่องผมก่อ บ่าวโจเลาะบ้าน วันนั้นผมมารีวิวรอบแล้ว แถวเนี้ย
เออ หันกะว่าเนาะ
ตะวากะ เออ ป้อเนาะ ตะวาเนาะ ผมลงมาแล้ว คนผ่อหลายขนาด
แป๋งเคียงนะฮั่น
<laughs> ตะวามันมีไผไง แล้วนี่มาแหมรอบหนึ่ง
เมียแฟนเนาะ
โอ้ นี่กะแม่อยู่กะตะวาเนาะ
เออ อยู่กะปุ้น เลือกไปก่อน
ครับ
มานี่กำเดียวอะ ไปตะผ้าได้ก็ตางทางนี้
เออ ไปบ่ได้
ไปก็ตึกน้ำมันโยมเนี่ย
ครับ
น้องก็กลับทาง
อ๋อ จ๋ำได้แล้ว ผมจ๋ำได้แล้วครับ วันนี้ผมมาแหมรอบ
นั่นเนาะ
มาถ่ายบรรยากาศจะเนี่ย
นี่จะได้มาถ่ายจะได้
เนี่ยครับ
วิดีโอ
วิดีโอ เนี่ยครับพี่น้อง ก็จะตัดของอย่างเนี้ย แล้วแผนกปุ้นสาวใบออกก่อน สวัสดีครับ อันนี้แผนกเยียะหยังครับนี่ เอาใบออกล่ะ โอ้ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เป็นหยังว่าต้องเอาใบออกก่อนครับ
เอาใบออกมันจะได้ตัดง่าย
อ๋อ ได้ตัดง่ายล่ะ มันจะบ่แห้ง โอ้ ใจ๊คนหลายแผนกขนาดเนาะ
มันจะบ่แห้งถ้าบ่เอาใบออกเนาะ ต้องเอาใบออกก่อน
เออ
นี่ลุกไหนมาเจ้า
บ้านม่วงครับแม่ บ้านม่วง ผมมาถ่ายรอบแล้ว วันนั้นมา ผมบ่ปะไผเด้ มากับมาถ่ายเอาแต่ถนนหนตางหมดเลย วันนี้มาแหมรอบ
เอ้ย เจ็บแอวอีก
นี่ครับ ไผบ่เกยผ่อวิธีการทำถั่วแระ
ลำบากเจ้า
ลำบากเนาะ
เจ้า
อันนี้คนงานจ้างนั่นแหละครับ
เจ้า
วันเท่าไหร่เนี่ยครับนี่
วัน 25 เจ้า
วัน 250 โอ้ พะเยานี่ยัง 250 อยู่กะ ตังอื่นเป็น 300 400 แล้วนะ
เออ นั่นเนาะ
เนาะ
สาม สี่ ห้า พุ้นน่ะ
บ้านเฮา 250 อยู่
นั่นเนาะ ใจนี่ก็ได้
เนี่ยก๋าน 2 วันได้ตังค์ 500 แต่มันเนาะ ดูเอาเนาะ ดีกว่าบ่ได้เนาะ ดีกว่าจกถุงเก่าเนาะ <laughs> หาใหม่เติมเรื่อยๆ ดุก็ได้หลาย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ครับผม เกยผ่อก่อครับ
400 เนาะ
น่าจะเกยผ่ออยู่แล้ว แต่จ๋ำผมบ่ได้
ยูทูบนะ
แม่นครับ ใส่ผ่ออยู่แหละ
ผ่ออยู่แล้ว ผ่ออยู่ เขาจะผ่อกิ๊ก
ลงกำเดียวมันต้องมีคน มีแต่คนกดผ่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นแหละ
คนปุ๊บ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 เลย
เออ
ผ่อมาได้น่ะ กดบ่ นี่บ่จ้างน่ะ กดหัวใจนั่นแหละ
กดตี้อันเป๋นนิ้วนะ นิ้วโป้งแกเนี่ย เออ นิ้วโป้งแกนี่นะ เออ ครับ
อย่างเล่นการ
<laughs> นี่ผ่อพี่น้อง นี่เม็ด เม็ดมันถั่วแระจะนี่กะ คล้ายๆ ถั่วเหลืองเนาะ
เจ้า แต่มันใหญ่ๆ
อันนี้กิ๋นได้ก่อครับแม่นี่ ตี้นี่
จะนี่นี่ต้องเอาไปแจ่น้ำให้มันนี่ก่อน
แต่ว่าเคี่ยวตอนนี้ก็ได้อยู่เหรอ
ตอนนี้มันแข็ง
มันแข็ง
เจ้า
เอาละ มันเหมือนถั่วแระญี่ปุ่นอันเดียวกันก่อ
แต่ถั่วแระญี่ปุ่นนั่น
เออ ถั่วแระญี่ปุ่นนั่นนะ ตี้เขาไปต้มขายนั่นนะ
เจ้า เจ้า แล้วอันนี้ครับ เนี่ยเป๋นเมล็ดพันธุ์
โอ้ เนี่ยเป๋นเมล็ดพันธุ์ <laughs> ป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยงก็คือถ่ายหมด
อันนี้เนี่ยเป๋นเมล็ดพันธุ์
อ๋อ
อันตี้เปิ้นไปต้มขายนะ เปิ้นเนี่ยเป๋นผักสด
อ๋อ ครับ นี่ อันนี้บางคนก็ไปต้ม ถ้าหนุ่มๆ น้อยไปต้มนะพี่น้อง เนาะ แผนกตัดครับ แผนกตัด โอ้ ง่ายดีเนาะ ตัดเป๋นกองเป๋นกองไป เออ ง่ายดีเนาะ คนงานครับ มีหลายแผนก พ่องกับตา ความถนัดไผมันครับพี่น้อง บางคนก็ปลูกผักกาด โอ้ นี่แผนกเก็บผักกาด สวัสดีครับแม่ อันนี้แม่ใหญ่นะครับนี่ โอ้ แม่เอาใบมันไปเยียะได้ก่อนี่ ใบมันน่ะ
ใบก็เอาไปนี่บ่ได้
ไปผัก
แป๋งผักดอง
แป๋งผักเดาล่ะ เจ้า อ๋อ ผักเก็มเนาะ
เจ้า
อ๋อ อันนี้สวนของแม่เลยกะ
เจ้าเปิ้น
โอ้ เจ้าเปิ้นอยู่ปุ้น
เอาหัวขาย
อ๋อ บางคน FC ผมว่า เออ เสียดายใบมา เออ มีแม่มาเก็บแล้วเนาะ แม่มาเก็บไปแป๋งอันผักเก็ม ตางปุ้นก่ำลังอันตัด ก่ำลังกรีดครับพี่น้อง นี่แผนกตัด ตัดแล้วก็กรีดไปตวย ตัดตวย กรีดตวยอีกอะ บางคนก็ตัดแล้วก็ก๋องไว้ แต่แม่เปิ้นเก็บเอาไปแป๋งผักกาดดอง ผักเก็ม ดีกว่าขว้างเนาะแม่เนาะ เสียดายมันเนาะ เครื่องรถไถก็ตัดสูบตลอดครับ สูบใส่น้ำสวนถั่วแระเปิ้น ห้างเปิ้น ห้างเปิ้นก็งามงาม บ้านหลังเนี้ยสมบูรณ์แบบที่สุดเลย เท่าที่เข้ามานะ มีทั้งห้อง มีทั้งไฟฟ้า มีทั้งครัวไฟ ห้องน้ำ ห้องต๋า มีหมด นี่แหละครับ วิถีชีวิตของพี่น้องตางเหนือเฮา จาวเหนือเฮา มาไปผ่อตางปุ้นก่อนครับ ตะกร้าเรียงเต็มๆ อยู่ เดี๋ยวแมลงก็มีป้อก๊ามาฮับซื้อ หรือบางคนก็ไปส่งจู๋สวนจู๋บ้านเปิ้นปุ้นครับ นี่ ตอนมาก็นั่งฮ่มแถวเนี้ย เมื่อตอนนี้ถ้านั่งฮ่มตึงว่าหนาวแล้วพี่น้อง บ่มีความฮ้อนเลย ตึงหนาวขนาด มะกล้วยหอมหอย <laughs> มีหน่วยเดียวน้อยๆ เห็นไปแล้วสิ นี่เล็กน้อยน้อยๆ ก็ยังดูออกกับเปิ้น <laughs> โอ้ ขับรถเก่งนะแม่ บุพอไหนปุ้น บุพอได้หมด ปัดโต้ ตึงว่างามพี่น้อง โอ้ ได้บรรยากาศสุดๆ เลย วิถีชีวิตพี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีกิ๋นดีครับ ดินดำน้ำจุ่ม เนี่ยหยังก็งาม แต่หน้าแล้งประมาณเดือนมีนาเมษา ไปถึงก๋างพฤษภาเนี่ย เปิ้นก็จะหยุดกั๋นครับ บ่ค่อยลงไฮ่ลงสวนเต้าใด เพราะว่าช่วงนั้นมันหน้าแล้งครับ ปลูกหยังก็บ่งาม ช่วงนี้มันหน้าหนาว น้ำหมอกน้ำเหมยมันหลาย พอเขียวหางดอกเต็มๆ ตางนี่ อันนี้ก็เปิ้นก็เยียะสวนถั่วแระเหมือนกันครับ มีแต่เขียวหางดอกพอแล้วนี่ มีสวนมะนำแก้วก็หลาย พ่องก็ปลูกข้าวโพด บางคนขี้คร้านย่อยตี๋นย่อยมือเนี่ยครับ เปิ้นก็เยียะสวนข้าวโพดง่ายจบเลย ใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็อันเอาหญ้ามาหื้อหน้อยนึ่ง ถ้าบ่มานี่แต๊ๆ ก็หดน้ำใส่มัน แต่ข้าวโพดตังเพผมถือว่ามันงามนะพี่น้อง งามอยู่ เพราะว่าระบบน้ำเปิ้นดีครับ เนี่ย เปิ้นหดน้ำใส่เรียบร้อยหมดเนี่ย มันก็งาม มันออกบ่เต้ากั๋น ก็มีตี้มันบ่งาม ตัดงามมันก็ต้นสูงๆ หั้นก็ครับ ข้าวโพดงามอยู่นะ จะได้เก็บแล้วแหมหน้อยเนี่ย ออกดอกละ จะได้ผลได้หยังเรียบร้อยครับ บางคนก็เอาผึ้งเนี่ยมาเลี้ยงต๋ามสวนต๋ามหยังเนี่ย เพราะว่าผึ้งมันจะเก็บเกสรดอกไม้ ผักไม้ ผักหญ้าแถวเนี่ย เอาไปผสมเกสรของมัน เอาไปหื้อหญ้าน้ำหวานของมันครับ โอ้ ตังนี้เลิกขนาด ลงไปตังลุ่มครับ เมาเหล้ามาขับรถแข่งตกนี่เจ็บ ได้เจ็บอยู่นะนี่ แถวนี้นะ เปิ้นหลบอย่างอยู่ดึงอะนะ คนตะกี้นะ เปิ้นกั๋วอันผมอันนี้ โอ้โห ตังหน้าครับ สวนผึ้งเปิ้น กับสวนป่าสักเปิ้นเลี้ยงผึ้งครับ ผึ้งก็หลายหลาย เลี้ยงผึ้งตังนั้นนะ